ใยเป็นยังไงเอ่ยไม้กวาดหยากไย่ นี่คือหน้าตาของไม้กวาดหยากไย่นะคะใช้ จดนะคะลูกจดด้วย จดเฉพาะตัวสีอะไรเอ่ย น้ำเงินนะคะจดเฉพาะตัวน้ำเงิน จดเฉพาะตัวน้ำเงินนะคะ เด็กๆจะได้จดเร็วขึ้นมานิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวช้านะคะบอกว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ทำความสะอาดบ้านของเรานั้นนะคะจะทำให้บ้านของเรานั้นสะอาดมีได้หลายวิธีด้วยกันนะคะอย่างเช่นกวาดหยากไย่นะคะปัดฝุ่นกวาดถูนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะฉะนั้นเราต้องมารู้จักอุปกรณ์ด้วยนะคะที่จะช่วยทำให้บ้านของเรานั้นสะอาดก็คืออันที่หนึ่งก็คือไม้กวาดหยากไย่นั่นเองนะคะใช้ปัดหยากไย่นะคะบนเพดานแล้วก็ผนังนั่นเองนะคะลูก เคยใช้ไหมคะลูกเคยใช้ไหม เพราะว่า ไม้มันจะ ด้ามมันจะยาวนิดนึงเพราะว่ามันต้องปัดบนเป็นไงลูกฝาผนังแล้วก็เพดานนะฉะนั้นมันจะประมาณสัก2 เมตรได้มั้งนะคะไม้ด้ามมันยาวนะคะด้ามมันจะยาว ประมาณ2 เมตรเพื่อที่จะได้ปัดถึงนั่นเองนะคะนี่ก็คือลักษณะของไม้กวาดหยากไย่เสร็จไหมเอ่ย เสร็จไหมคะ เอารอเพื่อนนิดนึงนะคะรอเพื่อนนิดนึง อ้าวไปดูข้อที่2ค่ะไม้กวาดหยากไย่แล้วไม้กวาดอันที่2ก็คือ ไม้กวาดขนไก่นั่นเองนะคะตัว จดเฉพาะตัวสีชมพูนะคะลูก นะคะไม้กวาดขนไก่นะคะบอกว่าใช้ปัดฝุ่นละอองนะคะบนโต๊ะตู้ ชั้นวางของนะคะแล้วก็เครื่องเรือนนั่นเองนะคะสิ่งที่เราต้องช่วยกัน นะเวลาอยู่ที่บ้านเราก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่นั้นทำได้นั่นเองนะจะได้หยิบอุปกรณ์ต่างๆนั้นมา ใช้ให้มันถูกนะคะบางคนไปเอาผิดมันก็ทำให้บ้านของเราสะอาดไหม ไม่สะอาดนะคะไม้กวาดที่2ก็คือไม้กวาดขนไก่นะคะใช้ปัดฝุ่น บนโต๊ะนะคะโต๊ะต่างๆเนี่ยอย่างโต๊ะของนักเรียนเนี่ยค่ะหรือว่าโต๊ะ ตู้ชั้นวางของต่างๆเหล่านี้ก็ใช้ไม้กวาดขนไก่นะคะในการปัดกวาดเช็ดถู เสร็จไหมคะ อ้าวนะคะต่อมาค่ะไม้กวาดอันที่3ไม้กวาดอันที่3ก็คือไม้กวาดดอกหญ้านะคะไม้กวาดอันที่3 หน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองที่เด็กๆนั้นใช้กวาดห้องอยู่เสมอนั่นแหละค่ะอันนี้เราเรียกว่าไม้กวาดดอกหญ้า นะใช้กวาดพื้นที่แห้งและก็เรียบนะคะเช่นพื้นไม้พื้นซีเมนต์นะคะหรือว่าพื้นที่ปูกระเบื้องนะคะอันนี้ก็เรียกว่าใช้ไม้กวาดดอกหญ้านั่นเอง วิธีการกวาดนะคะเด็กๆกวาดเป็นไหมเอ่ย อ้าวกวาดเป็นแต่จะเป็นการกวาดที่ถูกวิธีหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันนะคะลูกในสัปดาห์ต่อไปนั่นเองนะคะ เด็กๆอยากจะวาดภาพ อยากจะวาดภาพประกอบด้านหลังก็ได้นะคะครูไม่ว่านะคะถ้าจะวาดภาพไปด้วยก็ได้ เอาต่อไปค่ะข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่ เอายังไม่เด็กๆจดเฉพาะตัวสีอะไรเอ่ย เอาจดเฉพาะตัวสีน้ำเงินนะคะไม่ต้องจดทั้งหมดนะคะลูกนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเด็กๆจะจดไม่ทัน เอาต่อไปค่ะข้อที่สี่ ทำไมยังไม่เสร็จอีกคะ เอารอนิดนึงรอนิดนึงนะคะลักษณะเอาใครไม่เคยกวาดบ้านมั่งเวลาอยู่บ้าน กวาดบ้านตัวเองนะคะ ไม่เคยกวาดแล้วทำอะไรครับอยู่บ้าน
อยู่บ้านก็
อยู่นอน
พี่จะทำให้เอง
เอาพี่จะทำให้เองแล้วเราไม่ช่วยอะไรเลย
ผมว่าบางทีก็กินข้าวมั่งล้างจานมั่ง
อ๋อก็นั่นแหละค่ะช่วยครับแต่น้องล้างจานในลูกพี่ก็กวาดบ้านแต่นักเรียนอ่ะล้างจานนะคะนี่ก็เรียกว่าช่วยเหลืองานบ้านกรอกน้ำก็ได้นะคะงานบ้านมีเยอะแยะเลย เอาต่อไปค่ะข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่ เอาอ่านพร้อมกันนะคะช่วยกันอ่านหน่อยสิคะที่ตักอะไรเอ่ย
ที่ตักขยะไอ้ที่ตัก
ที่ตักผงค่ะเขาเรียกที่ตักผงนะคะใช้โกยหรือตักเศษผงและขยะ เพื่อนำไปทิ้งที่ถังขยะนั่นเองนะคะที่โกยนั้นมีทั้งอันสั้นและก็อันยาวนะคะอันยาวก็อันสั้นเราก็จะใช้พื้นที่ที่มันแคบๆหน่อยนะคะลูกแบบ แต่อันนี้ก็คือลักษณะที่ตักผงนะคะหรือว่าที่โกยขยะนั่นเองนะคะเพื่อ เอาใครไม่รู้จักบ้างเอ่ย นะ จดบันทึกไปนะคะลูกจดบันทึกไปด้วย เสร็จไหมคะ เอาข้อต่อไปค่ะข้อต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้าอันนี้ก็น่าจะคุ้นเคยเด็กๆอีกนะคะลูก อะไรเอ่ย ไม้ถูพื้นนะคะใช้ทำความสะอาดพื้นไม้พื้นซีเมนต์นะคะพื้นกระเบื้อง ที่มีบริเวณกว้างนั่นเองนะคะหรือว่าเราใช้กับพื้นที่ที่มีบริเวณกว้างนั่นเองนะคะลักษณะการใช้ไม้ถูพื้น ซึ่งจะแตกต่างกับผ้าขี้ริ้วนะคะผ้าขี้ริ้วหรือว่าที่เมื่อกี้ใครบอกอ้วนบอกใช่ไหม อ้วนบอกว่าผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วก็ยังใช้อยู่นะคะลูกแต่จะใช้ประเภทไหนนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่าผ้าขี้ริ้วนั้นใช้แบบไหนแต่ไม้ถูพื้นเนี่ย เด็กๆก็จะ อ้าวใครใช้ไม่เป็นบ้างไม้ถูพื้น สมัยนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะ อ้าวข้อต่อไปค่ะ กลุ่มที่หนึ่งเสร็จไหมคะ กลุ่มที่สองเสร็จไหมคะลูก โอ้เสียงดังฟังชัดน่ารักมากข้อที่หกค่ะข้อที่หกอ้าวข้อที่หกอ่านพร้อมกันก่อน ไหนช่วยกันอ่านนิดนึงสิคะลูกข้อที่หก ใช้ทำอะไรคะลูก
ไว้ตักไว้รองน้ำ
แล้วรวมทั้งกะละมังก็บอกว่าใช้ซักผ้าถูพื้นที่มีด้ามนะคะแล้วก็รวมทั้ง รองน้ำด้วยนะคะรองน้ำด้วย ถ้าคุยกันแสดงว่าเสร็จแล้วนะ เอาต่อไปค่ะข้อที่7ค่ะอุปกรณ์ที่เรามารู้จักชิ้นต่อไปก็คือ อะไรเอ่ย ผ้าถูพื้นหรือว่าผ้าขี้ริ้วนั่นเอาอ่านพร้อมกันนะคะลูกอ่านพร้อมกัน1 2 3อ่านพร้อมกัน1 2 3นะคะผ้าขี้ริ้วนะคะหรือเรียกว่าผ้าถูพื้นไม่มีด้ามนะคะลูกใช้ถูทำความสะอาดนะคะ นะคะเดี๋ยวครูขอแก้สไลด์นิดนึงนะใช้ถูนะคะไม่ใช่ใช้ถูกนะคะลูกเดี๋ยวขอแก้สไลด์นิดนึงนะคะ ใช้ถูนะคะทำความสะอาดพื้นไม้นะหรือว่าพื้นซีเมนต์ที่มีบริเวณแคบนั่นเองนะคะใช้ถูเดี๋ยวมาแล้วนะคะเดี๋ยวสไลด์มาแล้วนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงมาแล้ว นะใช้ถูนะคะทำความสะอาดพื้นไม้หรือพื้นซีเมนต์ที่มีบริเวณแคบนั่นเองนะคะ อย่างน้อยนะคะเวลาที่มันเป็นซอกๆนะคะลูกอย่างน้อยเราก็ต้องใช้ผ้าขี้ริ้วอยู่ดีเพราะว่า ถ้าเป็นไม้ถูพื้นมันก็จะได้เป็นพื้นที่ที่มีบริเวณกว้างๆนะคะอย่างเช่นห้องเรียนนะคะหน้าห้องเรียนนะคะอย่าง หน้าอาคารเรียนเป็นต้นเห็นไหมคะเวลาพี่นักการของเรานะคะเวลาทำความสะอาดหรือว่าเวลาห้องเรียนของเราเด็กๆก็จะดันโต๊ะไว้หน้าห้องแล้วก็ทำความสะอาดนะคะนี่แหละคือวิธีการดูแลนะคะนี่ก็คือพื้น แต่ถ้าเป็นพื้นโทษค่ะแต่ถ้าเป็นผ้าขี้ริ้วนี่ก็จะเช็ดบริเวณทำความสะอาดนะคะที่เป็นพื้นไม้หรือว่าพื้นซีเมนต์ที่เป็นที่แคบๆหรือว่าเช็ดอุปกรณ์ต่างๆนะคะลูกอันนี้ก็ยังต้องใช้ผ้าขี้ริ้วอยู่นะคะ เสร็จหรือยัง อ้าวข้อสุดท้ายข้อที่8ค่ะ อ้าวข้อที่8เป็นอุปกรณ์อะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาช่วยกันอ่านพร้อมๆกันสิคะลูก ข้อที่8ก็คือถังน้ำนั่นเองใช้ซักผ้าถูพื้นไม่มีด้ามนะคะ ถังน้ำอาจจะมีสี่เหลี่ยมบ้างแบบทรงอะไรนะคะลูกทรงอะไรอีก ทรงกระบอกเรียนมาแล้วนะคะ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้ ทำความสะอาดบ้านของเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวเรา นะคะเด็กๆรู้จักหมดแล้วนะคะแล้วเคยใช้ไหมคะลูก เอาใครไม่เคยใช้อุปกรณ์8ชนิดนี้บ้างมีไหมเอ่ย เคยหรือไม่เคย ถ้าเคยนะคะฉะนั้นแสดงว่า เราก็ต้องทำแบบฝึกหัดของคุณครูได้ เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูใบงานสักนิดหนึ่งนะคะว่าวันนี้ครูมีใบกิจกรรมอะไรมาฝากนักเรียนนะคะลูก ช่วยกันอ่านพร้อมกันเลยค่ะอ่านพร้อมกัน